วิญญาณของโยมนะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าชายผู้นั้นหรอกนั่นเขาเรียกว่ากรรมอุบัติเหตุต่างหากการที่ชายผู้นั้นต้องมาตายที่เดียวกันกับโยมก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาเป็นตัวตายตัวแทนให้กับโยม
เคยสาบาน เคยสัญญา
นิมนต์ครับหลวงพ่อ
ชั่วดินฟ้าสลายไม่คลายผูกพัน มอบชีวิต จิตใจ ให้กันและกัน
การตายของนายตำรวจท่านนี้เนี่ย ก็เพราะว่าหมอผีได้ใช้มนต์ดำอีกาเนี่ยเข้ามาควบคุมวิญญาณของผู้ตาย
สำคัญที่สุดในชีวิตลูกๆได้ให้ทำบุญแม้แต่คนที่ตายแล้ว ทำเรื่องได้
แล้ว ทำไมผมเพิ่งเจอศพล่ะครับหลวงพ่อ
ก็เป็นเพราะว่า มนต์ดำอีกาได้เสื่อมสลายลงไปทั้งหมด พุทธ หายใจเข้า โธ หายใจออก จิตเกาะพระพุทธเจ้าเอาไว้